สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้างแบรนด์ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้โดนใจผู้บริโภคกันค่ะ
ครับผม โดยเราจะอ้างอิงจากรายงานฉบับสมบูรณ์ที่เหมือนเป็นคู่มือเราในวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ เป็นทางลัดสู่แบรนด์ที่แข็งแกร่งสินค้าที่ตอบโจทย์ในยุคนี้กันค่ะ
ครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เปิดมาเรื่องแรกที่รายงานเขาเน้นมากๆเลยนะคะ คือแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่โลโก้สวยๆ หรือชื่อเก๋ๆนะ
อ่า ใช่ครับ มันลึกกว่านั้นเยอะ
อย่างที่เจฟเบซอสบอกไว้เลยค่ะว่าแบรนด์คือสิ่งที่คนอื่นพูดถึงคุณลับหลัง มันคือความรู้สึกความเชื่อมั่นที่ทำให้เราต่างออกไป
ครับ ซึ่งถ้ามองแบบนี้มันคือการลงทุนระยะยาวเลยนะ ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วจบ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้จุดสำคัญมาก ๆ ที่รายงานเจาะลึกเลยคือ การเริ่มต้นต้องเริ่มที่ลูกค้าก่อน ไม่ใช่เริ่มจากสินค้าที่เราอยากขาย
อันนี้จริงเลยครับ หลายคนพลาดตรงนี้ คือไปคิดสินค้ามาก่อน แล้วค่อยหาคนซื้อ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะเหมือนแบบสร้างทางแก้ปัญหาที่ยังไม่มีใครรู้สึกว่าเป็นปัญหาจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม รายงานชี้ว่าจุดบอดคือการไม่เข้าใจลูกค้าจริง ๆ จังๆ กระบวนการที่เขาแนะนำก็คือ เริ่มจากการวิเคราะห์ตลาดก่อน
ดูภาพรวมก่อนเนอะ
ครับ หาช่องว่าง ดูคู่แข่ง แล้วก็มาแบ่งส่วนตลาดหรือ segmentation ไม่ใช่แค่ดูอายุ เพศ รายได้อะไรแบบนั้นนะครับ
ต้องลึกกว่านั้น
ครับ ต้องไปถึงความคิด ความเชื่อ พฤติกรรม หรือที่เราเรียกว่า psychographic กับ behavioral นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วค่อยเลือกกลุ่มเป้าหมายหรือ targeting ที่เหมาะกับเราที่สุด แล้วก็ลองสร้างเป็น persona ดูครับ
Persona นี่คือเหมือนลูกค้าจำลองใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับทำให้เห็นภาพชัดขึ้น เช่น สมมุติเราสร้างน้องพลอย พนักงานออฟฟิศ รักสุขภาพแต่เวลาน้อยมาก
อ่าฮะ เห็นภาพเลยค่ะ มีตัวตนขึ้นมาเลย
ๆ ครับ พอมีภาพชัดแบบนี้ มันจะช่วยให้เราเห็นช่องว่าง หรือโอกาสในตลาดได้ชัดขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ พอเราเริ่มเห็นภาพลูกค้าชัดขึ้นแล้ว ขั้นต่อไปรายงานบอกว่า คือการหาจุดเจ็บปวดหรือ pain point
ครับผม
ซึ่งเขาเตือนว่าไม่ใช่แค่เดินไปถามลูกค้าดื้อๆนะคะว่าอยากได้อะไร
ใช่ครับ อันนั้นอาจจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงเหมือนที่เฮนรี่ฟอร์ดเคยพูดเปรียบเปรยไว้ ถ้าถามคนยุคนั้นก็คงตอบว่าอยากได้ม้าที่เร็วขึ้น
ไม่ใช่รถยนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปเลย
ถูกต้องครับ การหา pain point จริง ๆ คือการสืบหาความยากลำบาก หรือบางทีอาจจะเป็นความขัดแย้งในใจลูกค้าลึกๆครับ
ความขัดแย้งยังไงคะ
คือความรู้สึกสองอย่างที่มันขัดกันในใจลูกค้าหรือในสถานการณ์นั้นๆครับ ซึ่งรายงานแนะนำวิธีหา pain point ที่แม้แต่ SMEs ก็ทำได้นะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นการฟังเสียงลูกค้าตรงๆ เลย อาจจะผ่านแบบสำรวจสัมภาษณ์หรือดูข้อร้องเรียนต่างๆ ที่เข้ามา
อืม
หรือไปส่องรีวิวออนไลน์ทั้งของแบรนด์เราเองและของคู่แข่งเลยครับ เดี๋ยวนี้ข้อมูลเยอะมาก หรือจะใช้พวก social listening ก็ได้ ดูว่าคนเขาบ่นเรื่องอะไรกัน ศึกษาในรายการคารุนไทยที
คารุนนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยค่ะ เขาทำได้น่าสนใจจริง
ใช่ครับคารุนเนี่ยเขาไม่ได้แก้แค่pain point ว่าหาชาไทยพรีเมียมดื่มยากเท่านั้นนะ
ๆ แล้ว tension ที่เขาแก้คืออะไรคะ
เขามองเห็น tension ระหว่างภาพจำชาไทยแบบเดิมๆ ที่อาจจะดูธรรมดา กับความต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ ของคนเมืองรุ่นใหม่ ที่อยากได้อะไรที่มันแบบดูดี ถ่ายรูปสวย โพสต์ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันมีความขัดแย้งระหว่างภาพลักษณ์เดิมกับความต้องการใหม่
ใช่เลยครับคารุนไม่ได้แค่สร้างชาอร่อย แต่เข้ามาแก้ความขัดแย้งนี้ ด้วยการใส่เรื่องราวสูตรคุณแม่ บวกกับประสบการณ์พรีเมียม packaging สวย ร้านน่านั่ง
ๆ ค่ะ
ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า product market fit คือจุดที่สินค้ากับตลาดมันคลิกกันพอดี ไม่ใช่แค่เราอยากขาย แต่ตลาดต้องการจริง
สุดยอดเลยค่ะ คือต้องหา pain point ที่เป็น tension ลึกๆ ให้เจอ แล้วสร้าง solution ที่ตอบโจทย์จริง ๆ พอมีสินค้าเทพๆ แบบนี้แล้ว การสร้างตัวตนให้แบรนด์ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ รายงานพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ๆ แน่นอนครับ สินค้าดีอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องมีจิตวิญญาณด้วย รายงานเน้นเรื่อง brand core หรือแก่นแท้ของธุรกิจ
พวก purpose vision mission values อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม พวกนั้นเลยต้องชัดเจน และที่สำคัญคือต้องจริงแท้หรือ authentic ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เขียนสวย
อืม ต้องออกมาจากข้างในจริง
ๆ ครับ แล้วค่อยแปลงสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่น บุคลิกภาพ personality ของแบรนด์ จะเป็นแบบจริงใจ ตื่นเต้น หรูหรา หรือแข็งแกร่งก็ว่าไป
ๆ แล้วก็น้ำเสียงด้วยใช่ไหมคะ ว่าจะพูดกับลูกค้าแบบไหน
ใช่ครับ ต้องสอดคล้องกันไปหมด รวมไปถึงภาพลักษณ์ visual identity พวกโลโก้ สี ฟอนต์ สโลแกน
ค่ะ
แต่จุดที่รายงานย้ำมาก ๆ เลยคือ ความสอดคล้องหรือ consistency ครับผม
สำคัญยังไงคะความสอดคล้องเนี่ย
สำคัญมากครับ ลองนึกถึงคารุนอีกที ทุกอย่างของเขาตั้งแต่ร้าน packaging วิธีการสื่อสารในโซเชียลมีเดีย มันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยคือ สื่อถึงความพรีเมียม ความใส่ใจ
จริงด้วยค่ะ เห็นภาพตามเลย
ซึ่งการจะมี consistency แบบนี้ได้ ก็ต้องมี brand book หรือคู่มือแบรนด์ไว้เป็นแนวทางให้ทุกคนในองค์กรเข้าใจตรงกันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ความสอดคล้องนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วพอแบรนด์มีตัวตนชัดเจน มีสินค้าที่ใช่แล้ว การสื่อสารให้คนรับรู้ล่ะคะ ในยุคที่แบบออนไลน์ออฟไลน์มันผสมปนเปกันไปหมดเลย
ครับ รายงานชี้ว่าต้องมีกลยุทธ์การสื่อสารที่ชัดเจนก่อนเลยครับ ตั้งเป้าหมาย ข้อความหลัก ช่องทาง เนื้อหาต่าง
แล้วเรื่องออนไลน์ออฟไลน์ล่ะคะ
ๆ หัวใจสำคัญคือการผสานสองโลกนี้เข้าด้วยกัน หรือ O2O online to offline และ offline to online ให้มันไร้รอยต่อที่สุดครับ ไม่ใช่ทำแยกส่วนกัน
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างคารุณาอีกแล้ว หัวเราะ เขาใช้ Instagram สร้างกระแสออนไลน์ทำให้คนอยากไปลองที่หน้าร้าน online to offline พอคนไปที่ร้านได้ประสบการณ์ดีถ่ายรูปสวย ก็กลับมาแชร์ต่อในออนไลน์อีก offline to online
อ๋อ เกิดเป็นวงจรเลย
ใช่ครับ เป็นวงจรที่ทรงพลังมาก ซึ่งการสื่อสารแบบนี้ต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนเปิดตัว สร้างกระแส ระหว่างเปิดตัวปล่อยของเต็มที่ และหลังเปิดตัววัดผล ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเหมือนแก่นสำคัญที่รายงานฉบับนี้พยายามจะบอกเรา สรุปได้เป็น 3 คำหลักๆ เลยนะคะ คือ customer centricity การยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริงๆ
ครับผม
authenticity หรือความจริงใจในตัวตนของเราในสิ่งที่เราทำ และสุดท้ายคือ consistency ความสม่ำเสมอในทุกๆ จุดที่ลูกค้าสัมผัสเรา
ใช่เลยครับสามคำนี้เลย
มันเหมือนการเดินทางที่ไม่จบสิ้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งจริง ๆ และมีคำถามสำคัญที่รายงานนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดต่อ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ
คำถามอะไรคะ
เขาถามว่ามีความขัดแย้ง tension อะไรในตลาดหรือในวัฒนธรรม ที่แบรนด์ของเราสามารถเข้ามาแก้ไข หรือสร้างสะพานเชื่อมได้อย่างมีเอกลักษณ์และมีความหมาย
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ การหาคำตอบนี้ให้เจออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ ของแบรนด์เราก็ได้นะครับ